สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ ผมอยู่ที่บ้านแล้ว เพิ่งไปไปรษณีย์มานะครับ ไปรับ นี่รองเท้า Vans นะครับ รุ่น แอล บี อี Black Black เอามาทำการ paint ให้มันเละนะครับ อุปกรณ์ผมครบมากนะครับ เพราะว่าผมทำไปคู่หนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันเสียนะครับ แต่ว่าคู่นี้ไม่มีทางครับ ต้องทำได้ดีกว่าคู่ที่แล้วครับ มันก็ไม่ได้ทำยากอะไรนะครับ แต่เพียงแต่ผมไม่รู้ว่ามันควรจะทำยังไงนะครับ อุ้ยหน้าขาวเกินนะครับ แสงมันส่องโอเคครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะครับ แต่อันนี้ผมรู้แล้วว่าควรจะจุดสียังไงทำทำดาวยังไงนะครับ เดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่าหลังเสร็จแล้วนะครับ มันจะดูได้เหมือนในคลิปตาม YouTube ที่เขาทำกันหรือเปล่านะครับ ไงก็เดี๋ยวไป จัดการละเลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ